ค่ะน้องชมพู
อืมอืมอืม
กันบ้านค่ะ
อืม เรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์ค่ะ
เรียนออนไลน์ไปอะไรบ้างคะเขียนอะไรบ้างคะวันนี้
เดี๋ยวน้อง ระบายสีแล้วก็เขียนขอไข่ขอขวด
อืม
แล้วก็ขอแล้วก็ ต่อเต่าแล้ว
อืม
ก็งองูแล้วก็
อ่ะ
วอแหวนค่ะแล้วก็
โอ้โห
รอเรือค่ะแล้วก็
โอ้โห
ปอปลาแล้วก็จอจานแล้วก็ ซอโซ่แล้วก็ชอกระเชอแล้วก็ทอทงค่ะ
อืมอืม เพื่อนๆได้เรียนกันบ้างไหม
เพื่อนๆได้เรียนกันบ้างไหมคะ
อืม
จะได้มีคนกดไลค์ใช่ไหมพ่อ
ครับ
มาทำไข่ดาวมาดีกว่า
นี่ตัวอะไรอ่ะเนี่ยนี่อะไรคะ
ขอไข่ค่ะ
ไข่ เนี่ยนี่อะไร
ปอปลาค่ะ
ปลาโอ้ปลาเป็นอย่างนี้เหรอแล้วนี่อะไรที่ระบายอยู่กำลังระบาย
จอจานค่ะ
จอจานเหรอคะอืม จอจาน จอจานหรือไข่ดาว
<laughs>
<laughs> อืม อ่า ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
โอเค
ขอตัวทำการบ้านก่อนค่ะบอกดิ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าก็มาเสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้ดูนะคะ
อืม